กาเลนะ ตังธัมมังอาภิปูชยามา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel นะครับ
อิ มินาสักกาเลนะ ต
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพิธีการนะครับ
ังสัง ฆังอาภิปูชยามา
นะครับจอหนังครับ
บูชาดอกไม้ก่อน
พื้นที่ค่อนข้างที่จะ ติดป่ามันแคบหน่อยนึงนะครับ ลงจอได้สิบเมตร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ช่วงนี้ก็สิเป็นป่ามันครับ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
อยู่บ้านหนองหว้าครับตำบลตะโกน
อะภิวาเทมิ
อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ
สวากขาโต
เป็นงานทำบุญกฐินนะครับ
ภะคะวตาธัมโม
ตอนนี้กำลังเจริญพระพุทธมนต์เย็น
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไปราธนาศีลพร้อมๆกัน สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติ
โอ้เครื่องงานบุญ
สรณีนัสสหปัญจศีลานิยาจามะ ตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา
ครับ
ติสรณีนัสสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรณีนัสสหปัญจศีลานิยาจามะ
จอสิบเมตร
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
มื้อนี้ลงในป่าหญ้าครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตอนนี้ก็เป็นทางไปนาเขาครับ ติดติดทางกับบ่ได้
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ เขาลงจอได้เพียงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องน้ำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉาม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สั ฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
โอ้ป่าวิเศษนอนสบายใจเสย
ยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ตั้งเครื่องสายก่อนครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
เครื่องสายสอง
ิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
สองตัวนะครับเบิ้ลสอง
ต
มิ
ติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ติสรณคมนังนิธิตัง
กาสมะพันเต
กา นันติปตา
ตอนนี้กำลังเปิดเครื่องนะครับ
เว รมณ
บุญมาซีนีมา
ี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
เรียบร้อยครับ
กาเม
ยามิ
สุมิจฉา จาราเวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยาม
กา
ิ
เมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยาม
ตั้งเครื่องครับตั้งตั้งเครื่องฉาย
ิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รย มัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขา ปะทังสมา ติยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สิเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สิเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเรนะนิพพุติยันติ ตัสมาสิรังวิโสทะยี
สาธุสาธุพรหมาจโลกาวิปติ โอ้ลืมลืม อ่าตอนนี้ก็จะพามาจุดอ่าเพียรทองถ้ำก่อนเด้อ อ๋อ ลงข่าวก่อน สาธุปมาจโลกาวิปติสามปฏิกัตอัญชลีอันทีวรังอายาจาถาสันติกาปราตกาเทเสตุกัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
สิริ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ นับจำเดิมแต่การเสด็จดับขันธ์หันพระพักปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นบัดนี้ร่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษา ปัจจุบันสมัยพฤศจิกายนมามาศ สุรทินที่แปด วันนี้เป็นสุกวาระเป็นวาระแห่งวันศุกร์ ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสองพุทธศาสนายุการนับจำเดิม แต่การเสด็จดับขันธ์หันพระพักปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นมีในสัพพบุรุษพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับก็มีด้วยประการฉะนี
เรียบร้อยครับหนึ่งเครื่องครับ
้ แรนะโมตัสสะภะคะวะโต
เหลือตังอีกเครื่องนึงครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เครื่องนี้เสร็จแล้ว
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อีกเครื่องนึงครับ
อนุชานามิภิกขเวกทินังอัตตรตุ ปุญญานิปรโลกัสเมงปฏิทาโหนติปานินังสกจังธัมโม โสตโพ ติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครูเป็นศาสดาเอกของโลกผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าวแสดงความนับถือคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ พี่น้องสาธุชนร่วมพระพุทธศาสนาผู้มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนามีศรัทธาในการกุศล ดำรงตนอยู่โดยความไม่ประมาททุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ เอ่อนั่งตามสบายนอก เอ่อเพิ่มเพิ่มเสียงไมค์ให้หลวงตาหน่อยก็ได้ให้เป็นคนเปิดไมค์ เอ่อเพิ่มเพิ่มเสียงไมค์ให้หน่อย เอ่อนานานาฬิกานี่ถูกใช่ไหม นาฬิกานี่ถูกเนาะ เอ่อจะได้ดูเวลา เอ่อเพราะว่าเห็นพระมากระซิบอยู่ อาจารย์จะเทศโดนเดอร์สิไปสวดศพอยู่บนว่า อันอันมีมีพระมากระซิบอยู่อาจารย์จะเทศโดนเดอร์สิไปสวดศพอยู่บนว่า เอ่อก็เห็นอยู่นะสวนทาง เดินทางมาจากลงมาจากโรงเรียน ลงมาจากโรงเรียนบ้านม่วงเอ้ยบ้านบ้านอะไรบ้านฮอง เห็นคนขี่จักรยานผ่านไปสามสี่คน ก็สังเกตอยู่เลย อันผู้แรกก็ใส่เสื้อสีดำ ผู้ที่สองก็ใส่เสื้อสีดำ ผู้ที่สามก็ใส่เสื้อสีดำ อันผู้ที่สี่ก็ใส่เสื้อสีดำก็เลยบอกกับโซเฟอร์ว่าแถวนี้มีคนตายบ่เจ้าของว่า เออก็ก็ภาวนาในใจอยู่ เออภาวนาว่า ไอ้ใส่เสื้อสีดำเนี่ยขอให้เป็นการใส่เสื้อสีดำที่ไปเกี่ยวเข่าไปเหตุงานเหตุการณ์มาเด้อ เอ่อภาวนาในใจนะนะ หมายความว่าบ่ได้คิดว่าบ่ได้ภาวนาว่าให้มีคนตายเด้ เพราะว่า เอ่อเขาเรียกว่ากฐินนี่มันจะแบ่งเป็นประมาณสักสามสี่อย่างด้วยกัน
เรียบร้อยครับเบิ้ลสองเครื่องครับ แสงก็จะประมาณนี้ครับเบิ้ลสองเครื่อง
นะคุณสมัยหนึ่งก็คือหัวกฐิน สองตัวกฐิน
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ครับฝากไว้แค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับผม
สามขนกฐิน แล้วก็ประการที่สี่ก็คือ